พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก นักบุญยากอบส่งคำทักทายด้วยความยินดีไปให้คริสตชนทั้งหลาย แต่ก็ได้พูดตรงๆอย่างไม่เกรงใจในการตักเตือน ท่านเริ่มต้นด้วยการเรียกผู้อ่านว่าพี่น้อง ที่สะท้อนถึงการเตือนด้วยจิตใจแห่งความรักฉันพี่น้อง ท่านได้เตือนให้ยินดี แม้เมื่อประสบความลำบาก เพราะสิ่งนี้เป็นการทดสอบให้เกิดความภาคเพียรในความเชื่อ และยังเป็นการเสริมสร้างและทำให้ความเชื่อของเราเติบโต ดีกว่าความสบายมากมายที่หลายครั้งกลับทำให้ความเชื่ออ่อนแอและเปราะบาง นอกจากนี้นักบุญยากอบยังสอนให้สวดวอนขอสติปัญญาด้วยความเชื่อ เพื่อพระเจ้าจะประทานและได้มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถึงวิธีการดำเนินชีวิตตามพระวาจา และทำการงานของพระเจ้า ที่แม้ในความทุกข์ยากและความล้มเหลว ความรักของพระเจ้าก็จะทรงนำทางและเสริมกำลังเราคริสตชนต้องไว้วางใจอย่างลึกซึ้งว่าพระเจ้านั้นทรงปรารถนาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ เพราะว่าความเชื่อนี้จะช่วยขจัดความกลัวและความกังวลในใจเราคริสตชนจึงไม่ควรเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดไปมา เกิดเป็นความลังเลจนทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในยามเผชิญกับความยากลำบาก สติปัญญาเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยเราให้สามารถตอบสนองกับสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม ด้วยความจริงและความรัก ภายใต้ปรีชาญาณจากพระเจ้า และในสุดท้าย นักบุญยากอบได้สอนให้ต้องคิดถึงคนยากจนที่ต้องการการพึ่งพิง โดยเฉพาะคนที่ไม่มีอะไรเป็นของตนเองเลย แต่พวกเขาอยู่ในสายพระเนตรและพระเมตตาของพระเจ้า ซึ่งเราสามารถเห็นได้ในพระวรสารโดยนักบุญมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 3 หรือดังเรื่องราวของเศรษฐีและลาซารัส ในพระวรสารนักบุญลูกาบทที่ 16 ข้อที่ 19 ถึง 31 ที่ความใจแคบของเศรษฐี ทำให้ลาซารัสต้องตกอยู่ในความทุกข์ยาก แต่จะเป็นได้เฉพาะในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เพราะในที่สุดแล้วลาซารัสก็ได้รับพระพรจากพระเจ้า ในขณะที่เศรษฐีต้องรับกับความยากลำบากและทุกข์ทรมาน ที่ร่ำรวยและทรัพย์สินทางวัตถุมากมาย ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยคริสตชนทุกคนดำเนินชีวิตโดยไม่สนใจจะรักหรือแบ่งปันสิ่งใดต่อใคร ก็จะตกอยู่ในสภาวะเดียวกับเศรษฐีนั้น เขาจะต้องล่วงพ้นไปดุจดอกหญ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราเน้นหนักไปที่การลงมือทำตามพระวาจา เพราะการกระทำนั้นสำคัญกว่าคำพูด
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า